ออโต้ไทยแลนด์สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวการติดตั้งนะคะ จอ Android พร้อมกล้องรอบคันนะคะ กับรถ Camry ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ เป็นตัว แรม แปด รอม หนึ่งสองแปด นะคะ เป็นจอความละเอียด สองเค นะคะ ปุ่มด้านหน้าตรงนี้จะไม่มีนะคะ เราสามารถสไลด์ขึ้นมานะคะ เพื่อใช้งานตรงนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคของจอกันค่ะ เป็น Android เวอร์ชันสิบสอง นะคะ CPU RAM แปด ค่ะ เป็น CPU Snapdragon นะคะ นี่ค่ะ หกหนึ่งศูนย์ ค่ะ ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อย คูณ สองพัน ค่ะ อันนี้เราก็ calibrate เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดดูได้ทุกมุมมองเลยค่ะ ตามตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ดูแบบ สามดี ได้นะคะ โอเค เมื่อเราใส่กล้องถอยนะคะ ภาพก็จะตัดไปที่กล้องค่ะ เห็นทุกมุมมองเลยนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น สามหกศูนย์ ฝั่งขวาก็จะเป็นกล้องถอยนะคะ การเข้าหน้าแอปต่างๆนะคะ เราก็แค่แชร์ hotspot ให้จอนะคะ หรือว่าใส่ซิมได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าเป็น YouTube ตัวที่ไม่มีโฆษณาค่ะ control พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ค่ะ เปลี่ยนเพลงได้นะคะ พักจอได้นะคะสำหรับแอปนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เสียงเพลงก็ยังเล่นอยู่นะคะ ปรับเสียงได้หลายแบบนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เอาแอปทิ้งได้ค่ะ เดี๋ยวเราตัวนี้ Netflix นะคะ ต้องมีบัญชีเพื่อเข้าใช้งานค่ะ นี่ค่ะ มีบัญชีอยู่แล้วก็ล็อกอินเข้าไปได้เลย Google Map ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบออนไลน์นะคะ รองรับการสั่งงานด้วยเสียงค่ะ ดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะคะ ผ่าน Play Store ค่ะ เพียงแค่ลงชื่อเข้าใช้นะคะ แล้วก็อัปเดตแอปต่างๆได้เลยค่ะ ตัวนี้วิทยุเดิมก็สามารถใช้งานได้นะคะ โอเค หน้าแอปต่างๆนะคะ เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี ตัวนี้ก็จะเป็นแอปดูฟรีทีวีนะคะ ช่อง สามห้าเจ็ดเก้า ค่ะ กดทดลองฟรีนะคะ เพื่อเข้าใช้งานค่ะ ช่องอมรินทร์นะคะ
บางภูมิภาคในประเทศไทยเนี่ยยังเรียกดีปรี
เปลี่ยนช่องได้นะคะ เราสามารถกดตรง list off นะคะ เพื่อเปลี่ยนช่องค่ะ ช่องแปดค่ะ อันนี้คมชัดมากนะคะ เป็นความละเอียดจอ สอง เค ค่ะ ออกจากแอปนะคะ ตัวนี้ก็รองรับการแบ่งสองจอด้วยค่ะ เราสามารถกดเพื่อใช้งานสองจอได้นะคะ นี่ค่ะ ใช้ Google Map แล้วก็ เอฟ ดับเบิลยู พร้อมกันได้เลยนะคะ
เรียกตัวกองกำลังของแทโมยัน และกองกำลัง
สำหรับลูกค้านะคะที่ใช้รถ Camry นะคะ สนใจติดตั้งเป็นจอ Android พร้อมกล้องรอบคัน หรือว่าจะเป็นลำโพงแผ่นแดมนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ แอท ไซน์ คาแคมโคเรีย หรือโทรที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ